I don't need my no friends. Is it cool that I go out?
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลัง Infinity คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องในการทำรั้วด้วยแผ่นสำเร็จรูปนะคะ เป็นรั้วบ้านที่เราต้องการทำแผ่นสำเร็จรูปเนี่ยเป็นอะไรที่ จะทำให้งานมันง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็รวดเร็ว เรียกว่าติดตั้งรวดเร็วสะดวกรวดเร็วทันใจ ย่นระยะเวลาในการสร้างนั่นเอง นะคะ ช่างก็กำลังช่วยกันนะคะ ใส่แผ่นที่3ทุกช่องนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเอง ด้านหน้าของบริเวณบ้าน ซึ่ง2แผ่นที่ช่างใส่ไปก่อนนั้น ใช้เวลาแค่วันเดียวเอง และวันนี้ก็มาช่วยกันใส่แผ่นที่3นะคะ แผ่นที่3ให้ครบทุกช่องเลย นะคะ ช่วยกัน3คนกำลังช่วยยกด้านนอกรักจังก็จะใช้เป็นแผ่น ด้านเรียบนะคะ โชว์ออกด้านนอก เป็นแผ่นด้านเรียบ จะสังเกตว่าแผ่นนี้ก็จะ เรียกว่า มีสีดำกระดำกระด่างบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้1ปีด้วยกันเต็มๆเลยนะคะทำให้เกิด เรียกว่าสภาพเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ ทำให้แผ่นเป็นสีแบบนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยมาทาสีทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เหลือช่องสุดท้ายนะคะ ใส่ลงไป นะคะ ช่วยกันช่วยกัน3คน แล้วมีลุงมาช่วยให้กำลังใจอีก1คน ทางนี้จะเป็นด้านในนะคะ ด้านในของบริเวณบ้านเนี่ยค่ะ มาด้านนอกกัน เห็นไหมคะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ รั้วบ้านในจุดที่เป็นด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเอง ตรงนี้เป็นปากทางเข้านะคะ เราจะมาดูด้านในเนี่ย ด้านในคือด้านข้างนะคะ ด้านข้างใส่ไปแล้วแค่2แผ่นเช่นเดียวกัน ตอนนี้ช่างก็กำลังไล่ใส่แผ่นที่3 เห็นไหมคะ กำลังใส่มาแล้วช่องที่2ของด้านข้าง ช่างก็ช่วยกันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ3คนช่วยกัน แล้วก็ ก่อนที่ จะเอาลงนะคะ ก็ต้องใช้ตัวไม้ช่วยรอง เนี่ยค่ะ มองจากบริเวณด้านนอกนะคะ ด้านหน้าของตัว บ้านนะคะ ก็จะมองเห็นกำแพงด้านข้างไปแบบนี้เลย นะคะ ถึงตอนนี้กำลังถึงช่องที่4ที่5แล้วมั้งคะ นะคะ ช่องที่4ที่5แล้วเนี่ยค่ะ บริเวณภายใน ซึ่งจะเป็นด้านข้างติดกับเพื่อนบ้านนั่นเอง นะคะ ทางด้านนี้เราจะใส่ทั้งหมด 5 แผ่นด้วยกันนะคะ นี่จะเป็นบริเวณด้านนอกของกำแพงบ้านนะคะรั้วบ้านเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะคะ นี่รักจังมาถ่ายด้านนอก ด้านนี้เราจะเอาแผ่นที่เป็นด้านพื้นที่เป็นพื้นหยาบออกมาข้างนอกนะคะ ส่วนด้านนี้เราจะด้านหน้าเราจะใช้เป็นแผ่นเรียบสลับกันนะคะ อันนี้เป็นบริเวณภายในสวนนะคะ นี่ด้านข้างก็จะยาวไปเลย ใส่แผ่นที่3 แผ่นที่3เรายังจะใช้แรงงานคนช่วยกันยกนะคะ แล้วแผ่นที่4 แผ่นที่5นี้เราจะใช้เครื่องมือมาช่วยทุ่นแรงนะคะ เราจะใช้เครื่องมือให้ มาช่วยในการยก ติดตามกันดูซิว่าจะมีอะไรนะ มาช่วยแผ่นที่4 เราจะใช้อะไรนะ เนี่ยแผ่นที่3ขึ้นครบทุกช่องแล้วนะคะ ด้านข้างของบริเวณบ้านมาแล้วค่ะ <laughs> ผู้ช่วยนะคะ เรียกว่าพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยแล้ว แต่ไม่ได้ขี่ม้าขาวนะคะ ขี่รถ <laughs> ก็เรียกว่ารถอะไรนะ รถไถใช่ไหมคะ ใช่รถไถไหมเอ่ยรถไถเนาะ รถไถสีส้ม ซึ่งเป็นน้องชายนั่นเอง น้องชายเลิกงานนะคะ ก็ขอแรงน้องชายมาช่วยใช้รถคันนี้นะคะ ช่วยยกแผ่นขึ้นไป จะได้ทุ่นแรงนะคะ เบาแรงเพราะว่าเป็นแผ่นที่4 ความสูงมันจะสูง มันจะทำให้ คนนะคะ ช่วยกันยกไม่ไหว <laughs> มันสูงเกิน ก็เลยนะคะ ขอแรงน้องชายมาช่วย ใช้รถยก เนี่ยค่ะ ใช้ช่วยรถยก แต่ก็ต้องใช้คนขึ้นไปประคองแผ่นข้างบน สอดแผ่นข้างบนเข้าไปในช่องกำแพง ช่องของเสาก่อนนะคะ ด้านหนึ่งใส่ในช่องเสาอีกด้านหนึ่งก็ใส่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องใช้ คนทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ช่วยกันประคองแผ่นใส่ลงไปในช่องพร้อมๆกัน แล้วค่อย ปล่อยแล้วก็กดลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแผ่นแรกนะคะ ว่าจะสำเร็จไหมในการยกของรถนั่นเอง เห็นไหมคะว่าง่ายมากลงไปแล้ว เนี่ยค่ะ แผ่นที่4ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ รั้ว สำเร็จรูปนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวแผ่นที่5ก็จะขึ้นต่อ ช่างกำลังใช้ตะขอเหล็กนะคะ เกี่ยวแผ่นที่5แล้ว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆดูจบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้รักจังเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำคัญสุดเลย กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ